เปิดคำทำนายสุดแม่นหมอปลายพรายกระซิบเตือนภัยนี้ครึ่งปีหลังเผยดวงนายกตัวจริงไม่ใช่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ อุ๊งอิ๊งเหมือนถอยหลังดวงมีสองทางแยกเตือนเรื่องร้ายแรงภัยพิบัติโรคแปลกหมอปลายพรายกระซิบเตือนภัยครึ่งปีหลังเผยดวงพิธาเปิดคำทำนายนายกตัวจริงอาจไม่ตรงใจใครขึ้นมาแปลกๆหน้าแปลก ถือเป็นอีกหนึ่งหมอดูที่ขึ้นชื่อว่าแม่นเป็นอันดับต้นของประเทศไทยสำหรับหมอปลายพรายกระซิบซึ่งล่าสุดหลังจากศึกจากภิกษุณีก็บินตรงมาออกรายการดังพร้อมกับย้อนคำทำนายว่าระเบิดใต้น้ำนั้นใช่เรื่องเรือไททันหรือไม่พร้อมกับทำนายดวงวงการเมืองว่าสุดท้ายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะฝ่าฟันจนได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าแล้วลุงป้อมแอบไปดีลกับทักษิณจริงหรือไม่พร้อมตอบโรคอุบัติใหม่จะมาจากอะไรอีกแต่บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์จนสะเทือนใจ ถามว่าอันนี้เป็นสิ่งประหลาดของภิกษุณีศรีลังกาใช่ไหมที่บวชแล้วสึกหมอปลายตอบใช่ค่ะไม่ได้ทำผิดพลาดอะไรมาไม่ผิดค่ะ ถามว่าเห็นบอกว่าสึกออกมาก็ไปทัวร์ทำบุญเลยทำไม หมอปลายตอบจริงค่ะก็ไปกราบขอขมาพระเถระผู้ใหญ่ที่นู่นด้วยเพราะท่านก็ค่อนข้างเครียดไม่เคยเจอภิกษุณีที่สึกท่านดูแลมาตั้งแต่ก่อนบวชก็เลยต้องไปบอกท่านว่าหนูสึกแล้วจะกลับมาทำธุรกิจเหมือนเดิมท่านไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เมื่อถามว่า1 ปีที่ไปบวชได้อะไรมาบ้างคะหมอปลายตอบได้เยอะมากๆค่ะเห็นอะไรหลากหลายรูปแบบไม่เคยอยู่ในช่วงชีวิตที่เคยแบบว่าไม่มีอะไรจะกินท้องเสียจนตัวซีดเล็บเหลืองเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอและไม่คิดว่าโลกเรามันเจริญขนาดนี้แล้วยังมีสถานที่ที่เราเจอยังมีสถานการณ์แบบนี้อีกและได้ธรรมะเยอะมากจากการเป็นภิกษุณีที่แบบคนปกติไม่ได้ค่ะ ถามว่าครั้งที่แล้วเมื่อหมอปลายเคยมาทำนายว่าเป็นระเบิดที่มาจากบนบกลงไปใต้น้ำรู้เรื่องไททันระเบิดไหม หมอปลายตอบเพิ่งได้ข่าวแต่ไม่ได้รู้อะไรละเอียดขนาดนั้นที่ศรีลังกาไม่รู้เรื่องติด Wi-Fi แต่ Wi-Fi ใช้ไม่ค่อยได้ค่ะ เมื่อถามว่าอันนี้ที่ท่านทำนายไว้ไหมคะหรือแค่จิ๋วจิ๋วหมอปลายตอบอันนี้น่าจะจิ๋วๆไปหน่อยค่ะ เมื่อถามว่าระเบิดที่ท่านพูดคราวก่อนมันคือภูเขาไฟใต้น้ำหรืออะไรคะ หมอปลายตอบ ใกล้เคียงกับภูเขาไฟระเบิดค่ะ แล้วน่าจะมาจากรอยแยกเป็นหลัก เมื่อถามว่าครึ่งปีหลังจะมีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นอีกไหม ตอบ มีค่ะ สถานการณ์ระดับโลกก็จะมีเขื่อนหรือน้ำ มีรอยปริ รอยแตกอะไรแบบนี้ค่ะ ถามว่าครึ่งปีหลังประเทศไทยจะมีโอกาสสงบศึกจริงไหม ตอบ ยากค่ะ คำถาม เพราะอะไรมันมีอะไรขัดขวางความสงบ ตอบ มีค่ะ หลักๆปีนี้น่าจะลงถนนเป็นเรื่อง คำถาม ตกลงคุณพิธาจะเป็นนายกจะรอดไหมคะ ตอบ ห่วงค่ะ ว่าจะไม่ต้องใช้คำนี้เลย เพราะว่าเรื่องของคุณพิธาพูดตรงๆ น่าจะเป็นชนวนของทุกอย่าง คำถาม ดวงของคุณพิธาคนชอบขนาดนี้ยังไม่ได้เป็นอีกหรือคะ ตอบ จริงๆ เคสของคุณพิธาไม่น่าใช้คำว่าดวง น่าจะเป็นเคสของคำว่าอยู่ในกฎหมู่ค่ะ มันไม่ปกติ ไม่เหมือนกับพื้นดวงค่ะ เพราะฉะนั้นดวงของคุณพิธาได้รับเป็นนายกนะคะ เพราะอยู่ต่างประเทศ ทุกคนก็บอกว่าดีใจกับคุณด้วยนะ ที่ได้นายกใหม่ที่เป็นวัยรุ่น เป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งจริงๆประเทศเราก็ยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ คำถาม คุณเศรษฐายังพอมีวี่แววมากกว่าคุณพิธาไหม ตอบ ยังคงมีวี่แววมากกว่าค่ะ คำถาม ดวงคุณเศรษฐา คุณอุ๊งอิ๊งเป็นอย่างไรคะ ตอบ ดวงคุณอุ๊งอิ๊งเหมือนถอยหลังค่ะ เหมือนตั้งใจถอย ตั้งใจสลัดบางอย่างออกไปเอง จริงดวงมีสองทางแยก เปิดล่าสุดคือคุณอุ๊งอิ๊งถอยหลัง คำถาม ถามท่านยมให้ทีค่ะ มันจะเป็นชนวนความแตกแยกบ้านเราไหมคะ เก้าอี้อันนี้ ตอบ มันก็แตกแล้ว ผลออกมาก็แตกค่ะ คำถาม หมอปลายว่าใครจะได้นั่งเก้าอี้นายกคะ ตอบ เราเอาปลอดภัยก่อนดีกว่าค่ะ หรือถ้ามาก็คือมันจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง คนพอรับได้ แต่มันก็มีคนจำนวนมากที่จะออกมาสู้ ใช่ค่ะ อย่างไรก็ไม่คุ้ม ก็อยากให้ทุกอย่างทำให้ถูกต้องตามระบบมากกว่า เพราะว่าถ้าประท้วงทีหนึ่ง เศรษฐกิจก็พัง ต่างชาติก็ไม่เข้า เพราะรายได้ของเรามันมาจากการท่องเที่ยวเป็นหลักไม่คุ้ม คำถาม หน้าปรุก็ไม่ได้ หน้าขาวก็อด หน้าใหม่จะมาแทน ตอบ หน้าแปลกด้วยค่ะ เมื่อก่อนเคยดูคนนี้ไม่เคยขึ้น แต่รอบนี้ขึ้นมาแปลกๆ เหมือนอยู่แก้แป๊บหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ แต่มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก่อนหน้า อาจจะมีใครถูกตั้งขึ้นมาแล้วโดนเปลี่ยน เมื่อถามว่าเราจะเลี่ยงรัฐประหารได้ไหม หมอปลายตอบ ยากค่ะ ถามว่าจะมีโรคแปลกอีกไหม หมอปลายตอบ มันก็มีค่ะ แต่ไม่ได้ถึงขนาดโควิด แต่ให้ระวังเรื่องสัตว์ใหญ่ มันจะมีเชื้อโรคอะไรแปลกๆให้ระวัง อย่ากินอะไรดิบๆ ช่วงนี้อันตรายมากๆ เมื่อถามว่าโรคภัยที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาจะหายไปไหม หมอปลายตอบ 100% คือไม่หมด และจะหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ พวกโรคเก่าๆ ท่านยมพูดว่ากาฬโรค วัณโรคบ่อยๆค่ะ มาจากหนู แล้วสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาจะมีโรคใหม่ๆ มาฆ่ามนุษย์อีก หลังจากนี้นอกจากอากาศแล้วจะมาจากอาหารค่ะ คำทำนายโดยหมอปลายพรายกระซิบ แล้วขอย้ำว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ